เป็นหยังกันนะตีกันยังนะเฮ้อ บ่
อันให้เครื่องบ่มี
เออ มืดแท้นี่
ไปแช่ตู้เย็นนี่
อืมเอาไปแช่ให้เลย ยังให้ยังลูกนะ
หายแล้วกันยังหายแช่อยู่
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อปิดไฟก่อน
ยังลูกจะเป็นยังนี่ล่ะ
ลูกเจ้าหันแล้ว
บ่ลูกข่อยเฮ็ดน้องยังลูก บ่ลูกละเอื้อยเลยนี่เอื้อยเลยนี่เอื้อยเลยนี่ อย่ารังแกเอื้อยนะลูก
งานถึงบ่
เออแนะนำเอื้อยได้ลูกเอ้ยนี่ล่ะรังแกเอื้อยได้ต้องเป็นน้องก็ได้
ปะเมื่อปิดไฟกันปะ
ไปปิดไฟ
มัน
คืนนี้ไปนอนอยู่ดีม่วนบ่
ไม่ได้นอนเต้
ไปนอนบ่
ไม่ค่อยจะนอน
เรียดนอนไปแห้งเลย
เออ
นอนเมื่ออื่นก็เขาบ่ค่อยรับแล้วเนาะ รับตื่นอยู่เลย
บ่
ฮะ
ขึ้นว่าฉัน
กินไหมมันตู้หมันลำไยตู้หมันจะกินได้ป่ะ
ยังอยู่
ฮะ บ่ กินได้บ่บ่หวานก็อีกแน่เนาะ
อืม
เดี๋ยวมาเด้อ
ยังน้ำลายนะ
อืม
เออต้องมากินด้วย
กินหน่อยก็ คือว่าลำไยเนาะกัดปาก
อ๋อ แม่อาบน้ำ
เออกินได้
มันแดดดอก
ก็จะขอต้มคือ
มันทนแดดมันทนแดด
เราอยากพบมันใกล้แล้วหรอเออ แต่กูก็ยังว่าเป็นปลากูยัง หาของของมันเลย เออใกล้แล้ว
มีเล่นก้อนอะไร
ไปไหมป้าถ่านะลูก ไปบ่ไปป้านะ
ไปแม่ไปป้า
แม่ไม่ได้ไปไปรถ
ใครเอื่อย
นี่ทางไปเปลวพี่
ใครจะอุ้มอ่ะ
ลองมวยก็ได้
หนึ่งเข่าเลยได้กู
ถึงไหมไว้ให้เจ้า
ไป มีก็ได้ เราขี่ว่าเนี่ย
อ่ะ
มาเบิ่งดู
ไปแล้ว
มาแม่ เอาเรื่องโตได้นะ โอ้ยพี่ช้าง
มันเปื้อนได้ลูก คือบอกเอาวิทางก่อนนะเอาออกวิทางก่อนสาวเว้ย
ไปไปไป
เมื่อเนี่ยไม่ใช่ลูก ห่างไว้อย่างมือ อุ้ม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  โอ้ไปได้จ้ะ หาป้ากับกำลังเอาคลิปอยู่ เออ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปด้วย
ไปเด้อยังก็ได้หรอกป้า
เจ็บดิ ยังก็ได้ ดีเด้อ ขี้อ่ะ
หืม
ขี้ ขี้บ่ มาละ ขี้บ่
ข้าวเบิ่งข้าว ว่าเป็นตุ่มบ่
จุ่มไหน
เท่า
ก้น
ถ้าแค่จุ่ม
จุ่มเนี่ย
ตุ่มขึ้นว่าตัว
ใส่ห่อนได้จุ่มห่อนแล้วเนี่ย
มันไอ้ไอ้นั่นบ้านเขาเหรอ
อืมใส่
เราบ่อยากใส่เสื้อใส่ผ้านะฮอด
หนาวเลย
อืม
หนาวอะ
ตัวก็จะกินต้มเน่าเลยเหรอ
ไม่ได้นะ
แซ่บได้ไหมนะ <laughs> บ่บ่หวานเลี่ยนแบบพอดีกินพอดีกิน ลำไยอยู่ในกกธรรมชาติ เข้าไปเบิ่งมันก่อน
แห้งเบิดหน้าหน้าใหม่เบิดไป ไปตลาดรถอืมบ่มีเนี่ยเอา
มันไม่ไหม้เนาะ
ไปซื้อยา
คือยาย
ยาโรคกระเพาะ ตลาดแหละ
ขอให้พี่น้องเลยพากันกินหมักลำไย
หิวข้าว
กินข้าวแห้งปะ
กินหมูกระทะ อือฮึ นอนว่ะ โย่ขี่รถ รถจักรขี่รถจักร ไม่รถใหญ่รถจักรอย่างดัง
ลำไยมันแห้งแซ่บเลย กาบมันแห้งแซ่บเลย
คนอื่นกินในชีวิตแคมห้องนี้ก็
อืม เอามาเมื่อแดดขายเบิดไปไว้ มาเมื่อที่สองเงียบกริบเลย
นี่เหลือเท่านี้ละ อย่าบอกนะกำไรเราเหลือทุนอยู่นี่
ทุนเด็ดอยู่ <laughs> กำไรก็หาพันเด้
เอามาถุงหนึ่งเอามาถุงหนึ่งคือสีคือเนาะ
อืม
เอามาลายมันมันมัน มันนะ
เชื่อบาทเขา ข้าวขายเขาก็ ยากที่ละ นอกจากเขาจะไปเลาะบอขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลาะขาย
ว่าเขาเราขายอัน แต่ป่าว่าย เราขายอันน่ะ
นี่ก็เป็นลองขายเรียกกับเบิ้ลดอกเนี่ย
อืมได้ขาย แต่อะไรก็ชื่อนะ
<laughs> แต่ว่ารถจักรมันไปได้แค่นี้แหละ
อืม
ลองนั่นทางเส้นอื่นน่ะไปบ่ได้ขี้ตม
เอาไปตามทางทีแล้ว
มันก็ชุดแต่วัดก็ขึ้นไปนะ
สองชุดนั่นแหละได้สองถุงก็เอา สองถุงเอาหั่นข้าวในกระจอดฮะ
เนาะ
ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อซอยเลย
ย่างเข้าไปนั่นดิ
อืม ทำได้ต้องกินอยู่แล้วต้องทุกคนน่ะต้องกิน
ว้าตั้งหมอกระทะเลยได้บัดได้
ท่านแต่ทุก
อืมไปได้เดี่ยงเนาะ ไปเดี่ยงยัง
เอ้าเก็บคนในแสนแล้ว
ฮะ
พอได้ยินคนในแสน
ทำคนละแสนตัวเบิดเท่าไรน่ะ
โยก ชื่อกูกับแปดสิบ
ว่ารวมเบิดอ่ะ
ต้องเบิดละสองแสนสองแสนอะไร
บึงเนี่ยมันกินน่ะ
สองแสนสองแสนหกสิบ
ตามมึงเนี่ยมันกินน่ะ มันกินน่ะมึงเนี่ย
สองแสนอะไรนะเบิดทั้งเบิดสองแสนเจ็ดสิบ
พักกับสิบพัน พักพักสิบพอดีเป็นสามสิบพักนะ
เออ แต่บ่ยาก นับเป็นหัวเอา นับเป็นหัวเอา หัวละเศร้า
เออหวยพัก
เออ นุ่นเศร้า ลูกกันก็สองเนาะโอ้โหหกสิบกัน
นุ่นว่าเออเอาพาไปแล้วนุ่นเออ
เราพาไปกันเนาะแล้วแต่ได้น่ะโดดกันมีกันกันกัน <laughs> ยังคักได้น้ำมันกันพร้อมขนาด
แต่ว่าได้ไปเพราะทันใจ
ตายเด้หมูเลยเอาไปไม่ได้ไปไม่ได้
เออ เอาแต่บาทแล้วบ่เลือกอะไรกะ
ไปห้าเขาไม่ได้ไป
เออ
เออ
เพียวเพียวเปอร์เซ็นต์หนึ่ง แม่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเราเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
แต่นู่นยังอ่ะพ่อบัดกวดเพื่อนไม่ได้
เอาดาวกระจ้างเนาะ
เฮ้ยจ้างนี่แยกกันได้จ้ะ
บ่เลย เอาเงินมาจะได้แสนหนึ่ง
ใส่มือ อ๋อมือมันใจเจ็บ
ฮ่าเนาะ เราใช้เงินมันใช้แสนยังไงนุ่น
เอาใส่ใส่ไม่ได้ใส่เสีย
เลอ เราไปรับจ้างตู่เพื่อนสาวแล้วอะไรหาซิปหนึ่งแล้วว่ะ
เด้แล้วจ้างแล้วอะไร โอ้ตูถูเพื่อนให้แล้ว ถูเพื่อนให้แล้วชา
มันก็ตอนแรงนั่น
ชาดีใจเลยหาชิปนะใจได้คืนหาชิป
แม่เอ้ยเหรอห้าวถูเพื่อนให้สาวต้องเท่าไรหอบเหรอสี่ห้าหอบเพื่อนได้แม่เหรอ เท่าไรหาสิบพันเหรอเอ้า
ใจเด้ตูหาจิทูเนาะ
ทีได้สี่หอบก็ได้หอบละสิบพันแหละเนาะ
อืม
ตูหากระทู
ยัง ยังเฮือนไพ่เนี่ยยังท่านได้ถูแล้วว่ะทำถูก็ได้แสนหนึ่งได้บาทนี่เหรอ ไปเมื่อถูดูกฉันได้เอาหาเงินว่ะ
เมื่อยบ่คือง่าย
เอาพักมา
อืม
ติง่ายบ่คือยากติ
ได้
เลย
คำโมหาคำโมเฮ็ดก็บ่มีเงินได้ว่ะ
ใส่บ่ผักบุ้ง
ใส่แล้ว
ของข้าวเหรอเนี่ย
กินหมูกระทะ
ไม่ไปกินได้บ้างไม่ไป
ในรอบเท่าไหร่วะเนี่ย
เออ
นั่งกินน้ำกันแหละ
นั่งกินน้ำกันนี่นะ
นี่ลายหัวอยู่ลายหัวอยู่
ว่าจี้เออเขาว่าหรอละ
เอาลายหัวอยู่เนาะหัวหัวชิบหัวเช้าเก้าเลยวะ
ให้ลูกชิ้นกูให้ใส่นะ
มันจะมาเลย
มาแล้ว
เอาละหาเลยหูตู้หูปลาเนาะ
อ่า
ที่แทน
ได้สี่หมูได้ไหมต้มเค็มๆไม่ถามเลย ต้ม
มีสายถามว่าไปสาย
ได้สักตอนเนาะ ได้ได้ก็มา
ใช่เพราะว่ามันเป็นนั่น
ต้มใส่ได้จัง
เป็นเป็นสาร
พ่อไปซานอาหาร
กุ้งใส่ปะ
อาหาร
กุ้งต้มใช่ปะ
กุ้งใช่ไหมยัง
ใส่ยังปะ ใส่ใส่ตัวนี้
อาหารทะเลว่ากุ้งใช่
ดิ
เมื่อกินแกงหน่อไม้กันนะให้พี่น้อยพากันย่างโมงกินก่อนบัด
ฮะ ไม่เก่งไหมวะ
เมื่อกินแกงหน่อไม้เลย
เอาแต่เฮือนกับแกงไว้เอาพี่พ่อแกง
หาน
อ่า
ไว้ที่
เออนั่นนั่นเนาะ
พ่อแกงไว้ยามมันเนาะ
หืม
ป้าไปมื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้
อืม
กุ้งใช้แล้วนะ ยายใช้ได้กุ้งนะที่อันใช่เวลาแล้วนะ
อันนั้นน้อยนะอันนั้นน้อยที่ว่าอันนั้นน้อยนะ อันนั้นน้อยนะ
โอ้ยหน่อยหิงนับแล้วหัวใหญ่ได้ตัวนี้น่ะ
อืม หัวใหญ่ได้บ่น่ะ
วาย
กินได้ได้นิดหน่อย
ได้บ่ของมึง
กินก็ได้
เออ เออ
อืม กินได้เหรอ
ได้ได้เพิ่นว่า
กินได้เหรอ
ขี่ มึงจะขี่แล้วขี่
เด็กจะออกแล้วเราว่าอยู่
เด็กจะออกหรอ
เด็กจะออก
เหรอเด็กจะออกลูก
เด็กจะออก
ฮะเด็กจะออก
เด็กออก
ใช่เขาปลามูลจังหวะว่า
ใช่เบลด้วยเหรอ
เฮ็ดหยังเด็กงัวบ่ เด็กงัวมีบ่
ได้แล้ว
โอ้ย
จะได้คุยแล้ว
บอยเสียปลามูลน่ะ
ใช่
คือปโทรนำแล้วนำเลย
แล้วมาม่าพอดีได้สุดสวดแล้ววะ
เซ่
โตแล้วไหม แล้วเมื่อล้างถ้วยแล้วเนี่ย
แต่อาสาตอนนั้นมาปูนี่ดีกว่า
แม่นะพาไปเอาลูกแบบ ไม่ไปเอาไป
ได้ถาดพับนี่นะถาดพับนี่
เอามาปูนี่มนุษย์มาปูมองนี่ ปูต่อไปดิ
มันจิ้มมันเดียวดิ
โอ้ยกิน
บ่ดอก
เดียวมันโบเผ็ด
แทหมอท่านแน่พดชางแนวแน่จะจะจันจอแต่ละคน
แก่
หมูคือสิบุสุกเนี่ยนะพากันกิน
รู้
เพิ่นกี้เลยมาถามตัวนี้เด้อ แสดงอ่อนไงล่ะ
อยากบ่บ่ มึงอยากบ่ มึงอยากอยู่บ่ อยากอยู่บ่ อยากกินบ่
เอาดูอ่ะเอาไป เอาเก็บนะในหมาใหญ่ลูก
เออคือคือว่าอยากเออไข่เอ้ยดิเออ
ตานางเพิ่นนะ
คือว่าอยากเนาะ
โอ้ my god
นั่งเจื้อๆนั่งคัตมาใช่ไหม
ลำได้เนี่ย
เรานั่งแบบนี้นั่งแบบเท่าอยู่
น้องแน่แขนนั่นคือลำเครื่องนึงนะ
นั่งแบบนี้อยู่
เออ
รถนะ เอ้ยก็เป็นแน่นี่นะแม่
เอาด่าปิ้นดูน่ะเว้ย
อ่ะอย่าเธอได้นะ เราใส่ถุงมือเนาะ
เจ๊เก่งเว้ย นุก เปลว ขนมบ่ลูกกันนะ อยู่ใต้ไปเอามาให้แม่เลย
ที่ดีบรรทายนะแม่ไป
เดี๋ยวยังยังไม่นำไปเอาถ้วย
คนบ่แล่นไปแล่น
ใช้ไปบ่ได้ให้กินได้คนเชื่อดำๆนี่นะ
แล่นไปได้ แล่นแล้วบ่ค่อยให้เพิ่น
บ่
สามมัน
อันตัวน้อยๆนี่นะ
แม่อยู่ไม่ขี่เรื่อยแท้แบบให้แล้วก็ได้
เพิ่นบ่ให้กินได้ตัวน้อยๆนี่ออกมา
เพิ่นบ่ได้ให้ตัวกินได้ตะนุเอ้ยนะ
เออ
ตะนุ ได้ยินบ่เพิ่นบ่ได้ให้กินได้ตัวน่ะ
เพิ่นบ่ให้กินได้น้อยๆนี่ออกมาเร็ว
เพิ่นบ่ได้ให้กินเด้อน้อยๆเด้อ ได้ยินบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ให้กินเด้อ
คันเฮ็ดว่าเสียงอยู่ให้ให้มันนะมันเอฟให้เลยนะ
บ่ให้กินเด้อ
เพิ่น
บ่ให้กินเด้อ
เออเพิ่นบ่ให้กินได้นี่น่ะ
อย่าเราไปจ้างก็หมูฉาบไม่ได้บ่ายมานั่งรถนี้
หยุดเลย หยุดเลยบ่ให้กิน
บ่ป้าบ่ป้าบ่ให้กินคนน้อยๆนี่น่ะ
บ่ให้กิน
แม่นเพิ่น
เฮ็ดที่ไหนบาดนี่
แม่น
บ่
ไปเด้อ
เออ เพิ่นบ่ให้กินแล้วเฮ็ดที่ไหนบาดนี่
น้องเอฟ เห็นเล่าล่ะโอ้ย
แน่
ประตู
แม่ก็บ่อยู่บาดนี้
นั่น แม่ก็บ่อยู่บัดนี้เอ้าบ่มีคนให้กินบาดนี่
ให้เอาเฮ้ย ให้เอาให้เอา ให้รถ
เราก็เฮ็ดหยอกเฮ็ดหยอก
มีขันมา
เฮ็ดอีไดเพิ่นบ่ให้กินเฮ็ดอีได เฮ็ดอีไดเพิ่นบ่ให้กินได้
ให้รถ
เพิ่นบ่ให้กินเฮ็ดอีไดเฮ้ล่ะ หลอมเว้ย มานั่งเลยแม่ มาเห็นไหม เอฟเลยนะกัน
ไอ้
มานั่งเห็นไหม
ไอ้แก่คืน
ไป
ไอ้เอ๋ไปเลยเอ๋
เอวเอวอะไรกันเอวแล้วอืมย่องหัวหน่อยอีกเลย
เอ๋
แม่เราเห็นแล้วติ
เออ
แม่เห็นน้ำคลิปเขาได้แล้วเนาะ หมูกินหมูวันนี้น่ะ
จัดแล้ว
หมูกินหมู
ไก่ว่าละมีหมูตัวเดียวได้ มีหมูตัวเดียวแหละอยู่นี่นะหมูกินหมู
โตหนอกโตหนอก
หืม
อุ้ยยินดียังทำนี่นะแก้วเอ้ยรถได้เลยนะ
อดบ่อย
รถได้
ถ้าไปกินไม่จำได้เนาะ
กับห้าบรถจะแคบอะไรบ่อยู่
กินว่านี่กินเป็นอยู่ว่านี่ กินเป็นอยู่ว่านี่ ฮะ
ยันพุ่งกันแล้วบ่อยู่
บ่หรอก กินเป็นอยู่บ่ลูก ฮะกินเป็นอยู่ว่าจะว่าตัวยังนี่นะ
เรือตัวไหม
เออกินเป็นอยู่ว่านี่ตัวยังนี่นะ นี่คือยังนี่นะ
เอื้อยนี่เบิดได้แหละ
เออ เบิดได้โอ้ยหันเบิดแน่
ภาษาอัน
ซื้อมาตั้ง
บ่บ่มีคนชื่อ
เขาสองเดือนสามเดือนอะ
ตัวคือบ่ชื่อมัน คือบ่ชื่อเมื่อเอื้อยอะไรตัวกลางเงินเอื้อย
ใช่
อืมบ่ได้แล้ว
แค่หัวพอหลายเพิ่นอัน
เอาตัวตัวใครกัน
ก็อันก็สองสามอันนั่นน่ะแสนหาเพิ่นจะแสนเศร้า
เป็นกล้องที่ถือกว่าได
แสนเศร้านั่นน่ะ
เป็นกล้องที่ถือกว่าได
อืมแต่อันหนึ่งอันเศร้าหา
อาน้ำ
เออ
เริ่มไม่ต้องเลยลูก
กล้องที่ถือกว่าได
เปลว เอาน้ำให้น้องกินได้ลูก
ใช้ไปมาขายอันสามสิบ
น้ำให้น้องกินเลยน้องอยากกินน้ำเอาใส่ผามันก็ได้
อันนี้อยู่ใช่มีเท่านี้บ่
มันมีมันมีจอกบ่
อะไร
คำนวณมันนะไม่ใช่เลยจ้ะ
ฮะจำยังไงค่ะ
อืม
มามาให้พี่น้องเอ้ยกำลังผดจวดจวด
ฮะ
แล้วแล้วนี่ดูสิ มาไวเด้อ
มาซ่าซ่า
กินบ่ได้เนี่ย
มาซ่าซ่า
มาซาซ่า
ลงมาไว้หรอก
ล่าง
เอาไว้แก้วมานั่ง
โอเค
ช่วงนี้เขากินแบบแบบบ่ได้ชุกได้เลยนะเฮ็ดแบบเรื่อมเขากินได้ช่วงนี้นะ
ใช่หน้าน่ะหน้า
ยังหลายอยู่นะ
อืม
ไปไปไป ไป ไปนักเรียน
เจาะกาใช่ปะล่างอยู่บ่
กันนะมา
เอาบวงเอาถ้วยอ่ะ
เอาชูน้ำเปียก
อ่ะพอได้ลูกพอได้มา
ให้มันตะเกียบนะมะ
ดีแม่ไว้ล่างคนเดียว
มาพอได้มาป้ามากันมาลงมา
นี่นะล่างช่วยกัน
ไปล่างคนเดียวไปหนาเบี้ยวอะไร
นั่นแหละ ให้บวงดิ
อืม อ่ะนั่งลง
เอาถ้วยเอาแก้ว
เอาไปเอามาครบเพราะบวงอย่าเอาจุ่มนี่เลย
นั่งลงมาหน่อย
มันช็อตบ่
เออมันช็อตมันจะดูดมือ
ถ้าเคยถึงหลุดท้ายเถื่อ
อย่าห้ามเอาบวงจุ่มน้ำนี่นะ
นี่เด็กนะ
พอดีเลย
เอาไฟช็อตดิ
ถ้าหลุดตอนนั้น
อ่า
นี่น้ำจิ้มถอดเด้อ
ยังบ่สุกเลยยังบ่สุกเลยพี่น้องยังบ่สุก ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ถ้วยหนึงของน้ำจิ้มมา น้ำจิ้มเอ้ยไม่ใช่นี่
ใส่น้ำจิ้มให้แน่นอนเอาใส่น้ำจิ้มให้แน่
อันนี้ให้เพื่อนเขา
เด้เด้น่ะ
บ่อันตาอันเอาน้ำเนื้อ ก็ได้เอาอัน
อีเวลกาเฮ็ดว่าไปสาวเลย
หืม
กินหมูกระทะกระทะเลย
แล้วอยากกินเต็มมือพูน
เฮ้ยตัวนั้นซ้อนกันบ่บวง
ว่าแล้วบ่ได้พาได้กินแต่เพิ่งเติมได้ได้ได้หมูกระทะนะ
เฮ้เบลจ้ะ
อยู่เมืองน้ำป้า
อืมหมุนไป
ไม่เอาแบบน้ำซุปเอาเอาไปทำให้มันคน
อันเดียวอยู่คงเลย
นั่งลงนั่งลงอยู่ดื้อ นั่งลง กระบนั่งลงกระบ บักกระบ
กินไหม กินไหม
หน่วยนั่งลงดีไว้มันอยู่ดื้อ บัวได้กระ
มันก่อมัน
เวลากินอุ้ยไปสนใจมันเลยบาดนี่
กลมแล้วมันอยากนั่ง มันอยากนั่งตักนะ
อืม
ให้เพชรเรียงเป๊ปซี่กันอยากกินเป๊ป
ลองเบิ้ง
เออ
ซี่แทนน้ำแข็งเลย
หยิบสิ
ลองชื่อเดี๋ยวนี้เป๊ปซี่บ่อยากแซ่บคือสิบ่ไงเนาะ
กันให้
เออ
ถ้าขวดอันนั้นแซ่บเนาะขวดตัวเป็นกระป๋อง
น้ำแข็งน้ำแข็งน่ะกันชื่อได้มันนั่นอยู่หันน่ะแต่เป๊ปซี่มันมีเป๊ปซี่เนาะ
อืมพาชิเลี้ยงพาชิเลี้ยงเป๊ปซี่เฮ้ย
เป๊ปซี่เอาไปเลี้ยงไป
อ่าอามอนเลี้ยงเฮ้ยเอาแม่ การเป็นคนขายเด้
เป็นหมอนี่บริเวณ
เอาเลยว่ะเขาเป็นคนขาย
เออ เฮ้ยยายาหรอกนั่นน่ะ
เออมันเป็นที่เด้อ
เออ
ที่ได้เลยนะ
เด้ขวดใหญ่เลยสหาพันล่ะ
หัวใหญ่มันจะคบกันวะ
อืม
จอกยาง
จอกยางจอกยางจอกจอกยางสิบแปดพันได้จอกยาง
เออ
จอกยางเลย
จอกยางสิบแปดพันเลยจอกยาง
วันนี้ก็จะขาย
โอ้ขายไว้ได้เนาะคืนเงินมันบ่ เออเนาะฉันจะเอิญไปซื้อมาขายเนาะ มันก็เป็นซื้อมาแจกแล้วเนาะช่างว่าอะไรวะ ขายคือขายแล้วเนาะ
มันจะถึงโพสได้เลย
ลูกแม่นุ่มนะ
เออ
น้ำแข็งเขาชื่อได้น้ำแข็ง
ไม่จะเกลือนะ
อ่ะเด้อ
เดี๋ยวเจาะเขาชื่อก็ได้เดี๋ยวเขาเสียมือเสียเพื่อนเขา
ให้มาติดสาวพัน
เอากดก่อน
โอ้จักฉุบชีฉุบหางมาติดชายลูกกันเนาะ
ได้
ตักลงใส่หม้อแล้ว
เอาบริติด
อ่ะคีบมาให้คีบไปให้ปูก่อนไป เอาคีบมันเก่าก่อนนะ
ที่แม่
เงาะ
ทำได้
ฮะกัน เข้ากัน
เฮ้
กินบ่
ย
บ่เด้อบ่เด้อบ่เด้อให้พี่น้องเอ้ยคำแดงแหกหมานก่อน
หลาย อืม
เด้อบ่เด้อ
ใส่อีกแม่หมูอ่ะ
ใส่แม่ใส่แม่หมูนะ
อ่ะแซ่บบ่แซ่บบ่ อืม อ่ะโอเคให้พี่น้องเอ้ยพากันกินก็เด้อบาดนี้
แกกินได้บ่
สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวขอลาก่อนเด้อเนาะกล่าวคำปัสสบายด
ได้บ่ล่ะ อ่าวันนี้
ี